เอาละครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาดูรีเมคนะครับไททันภาค4นะครับผมนะ ผมเป็นแฟนคลับตัวยงจริงๆนะครับ อันนี้ก็มีแมวอยู่ข้างหลังนะครับ เล่นอยู่โอเค ดูเลยนะครับ ผมจะไม่พูดอะไรนะครับ แล้วค่อยมาสรุปทีหลังนะ ผมเขียนหนึ่งนะครับ
おーい。ここは危ねえぞ。飛んでいけ。どこか遠くへ。
時期が迫ってる。次の戦士が選ばれるんだ。鎧の巨人の継承者が。
今の俺にはわかる。お前じゃ世界を救おうとした。そうなんだろ
う。うるさい。どうしてお前らは俺を死なせてくれないんだ。
始祖ユミルの出現から今日に至るまで、どれほどの命が巨人に奪われたことでしょう。しかし近年、その平和思想は淘汰され、始祖の巨人はパラディ島に住むある者に奪われました。その名はエレン・イエーガー。今ここに宣言します。パラディ島敵勢力へ宣戦布告を。
เอาละครับทุกคนจากได้ที่ดูเรื่องสั้นๆมานะครับ ก็ เหมือนว่าเห็นเป็นเอเลนนะครับ
ซั่น3พอสมควรเลยนะฮะระหว่าง
เอเลนที่ กลายร่างเป็นไททันนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะบุกโจมตีเมืองสักเมืองนะครับ เป็นเมืองของพวกเอลเดียนะครับ ซึ่ง เอเลนเนี่ยก็ขอบอกเลยนะครับ ว่าเขาอยู่ที่เกาะสวรรค์นะครับ เป็นเกาะที่เอเลนเกิดมาใช่ปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นหลายคนเขาบอกว่า เกาะเอลเดียเอเลนเกิดนะครับ ก็คือเหมือนเอลเดีย ไอตัวเอ้ยไม่ใช่ดิ เหมือนไททันนะครับ เหมือนเอเลนเหรอครับหรือเอเลนนะเอเลนครับ เหมือนเขาจะไปโจมตีพวกเอลเดียนะเพราะว่าพวกเอลเดียเนี่ย เขาส่งไททันมานะครับแล้วก็เอามาบุกที่ฐานบุกหรือว่าที่ พวกเอเลนอยู่นั่นแหละครับ ซึ่งจากที่ผมได้ดูเรื่องสั้นๆมาก็สุดยอดเลยนะครับ โอเคนะผมจะสรุปเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องคือตอนแรกผมขอเข้าไปดูก่อนนะแล้วก็เล่าเป็นตอนๆไปนะครับผม จะพักหยุดพักหยุดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้เปิดมานะครับก็จะอยู่กับเด็กคนหนึ่งนะครับที่กำลังบอกว่า โอ้ยอย่างนี้นะครับ ออกไปจากที่นี่นะครับหรือว่าบินไปให้ไกลนะครับ ออกไปจากที่นี่นะครับ บินไปให้ไกลนะครับ
どこか
ที่นี่มันอันตราย
遠く。
กว่าที่คิดนะครับนี่ แล้วก็บินผ่านมานะครับแล้วก็เปิดฉาก ด้วยเรื่องของ ผู้หญิงนะครับที่กำลังศึกกับเพื่อนๆอยู่นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นตัวละครใหม่หรือเปล่านะครับแต่ผมรู้เลยว่า เป็นของพวกชาวเอลเดียนะครับทุกคน ซึ่งผมรู้ได้ไงคือการแต่งตัวของพวกชาวเอลเดียนะครับมันจะไม่เหมือนกับพวกเกาะสวรรค์นะครับซึ่งการของพวกชาวเอลเดียมันจะแบบว่าแต่งตัวมีราคานะครับ แต่พวกเกาะสวรรค์จะแต่งตัวเหมือนพวกเอเลนเยเกอร์คนนี้เป็นชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับเป็นแบบว่า เป็นเพื่อนของทุกคนนะครับคนนี้ก็เป็น คนตอนแรกเปล่าวะ อันนี้ไม่น่าจะไม่ใช่นะเพราะผมเห็นนะครับเขามี ผมขู่ข้างหลังด้วยนะ ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า ใครฆ่าไททันได้มากที่สุดจะเข้าไปอยู่ในกำแพงเมืองก่อนอะไรแค่อย่างนึงเนี่ยแหละครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดูต่อ
人の継承者が。
นี่ครับผมมีอันนี้ซีดนะครับเป็นพี่ชายของเอเลนเยเกอร์นะครับเป็นท่านลิงนะถ้าเกิดใครไม่รู้นะก็มาภาคนี้ก็มีเรือบินด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูให้นะครับมันมีเรือบินด้วย
時期が迫ってる。次の戦士が選ばれるんだ。鎧の巨人の継承者が。
เอาก่อนนะครับ อันนี้เป็นปืนใหญ่ของพวกชาวเอลเดียนะครับ นี่ครับผมอันนี้คือเรือบินของพวกชาวเอลเดียนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วผม รูปลักษณะเหมือนบอลลูนนะครับ ซีดนะครับผม ไลเนอร์ผมอันนี้ดูชัดๆเลยนะครับว่าเป็นไลเนอร์นะ ซึ่งผู้ถือครองพลังของไลเนอร์ก็อยู่ที่ไลเนอร์นะครับซีกก็อยู่ที่ซีกนะครับโอเค ยังไม่แปลกนะที่ ไททันกามนะผมไททันตัวใหม่นะครับ ยังไม่ spoil ในเรื่องนะครับ ดูต่อ นี่ผมไททันหัวกะทิหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่เขาผมมาตอนภาคที่3นะครับซึ่งเป็นภาคที่ซีปรากฏตัวขึ้นมานะครับ คือมาช่วยซีกันแหละ บุฟุ้งหน้ามาชน นี่ครับผม อันนี้ดูน่าจะไม่ใช่เกาะสวรรค์นะครับเป็น อยู่ที่ผมว่าอยู่ที่เอลเดียเหมือนเดิมนะครับเป็น ประตูของเกาะสวรรค์อันนี้คือผู้ถือของ ให้บอกดีนะทุกคนบอกดีเนาะ มีการ spoil เนื้อหานะครับ อันนี้เป็นผู้ที่ถือครอง ไททันกามนะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับอันนี้ไททันหัวกะทิเมื่อกี้นะครับ นี่รูปนี้ผมรูปนี้ นี่ผมเป็นรูปของคนที่ฆ่าไททันได้เป็นคนที่แรกเป็นคนบอกว่าแรกเลยนะครับเป็น ผู้ที่ฆ่าไททันได้ที่แรกคนแรกเลยนะครับ ซึ่งอยู่ที่เอลเดียนะครับไม่แน่ใจนะ คือตอนนั้นเขาไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วเขาไปสู้กับพวกไททันแบบเดี่ยวๆเลยนะครับ นี่ก็มีแค่หอกอย่างเดียวนะ ที่สามารถสู้ได้
今の俺に
ก็เป็นลูก สมัยนั้นมันมีลูกถึงด้วยเหรอ
はわかる。
ช่างมันนะครับนี่ผมเป็นไลเนอร์แล้วก็อยู่กับเด็กคนนึงนะครับ
お前たちは世界を救おうとした。
เด็กบอกว่าให้ลงมาข้างล่างนะครับ
そうなんだろう。
ผมจะได้ไลเนอร์อะไรนะให้ยิงอะไรอย่างนึงแล้วผม
どうしてお前らは。
ใช้ลูกกระสุนปืนฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน แล้วอันนี้ เขาได้บอกถามมาว่าเหมือนไลเนอร์จะพยายาม เป็นมิตรกับเอเลนอีกครั้งนะครับเรามาร่วมมือกันอีกครั้งเถอะนะครับและเอเลนนี่ผมคือเอเลนนะครับเอเลนก็แปลงร่างนะครับแล้วก็ บุกนะครับหรือว่าโจมตีเมืองเอลเดียนะครับคือประกาศสงครามของเอลเดียเลยนะครับเหมือนเอเลนแค้นมากนะครับแล้วก็ประกาศสงครามตรงนั้นเลยนะครับที่ตรงนั้นเลย นี่ผมแปลงร่างปุ๊บ ถล่มยับนะผม
始祖ユミルの出現から今日に至るまで。
นี่อันนี้คือ ไททันคอนนะครับซึ่ง เปิดมาปุ๊บก็โดนเอเลนฆ่าตายเลยนะครับสุดยอดคือเอเลนกินกระดูกสันหลังของ ไททันคอนเนี่ยคือจบเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอเลนจะชนะมาง่ายๆนะครับก็ต้องแลกด้วยกับบาดแผลนะครับ
どれほどの命が巨人に奪わ
นี่ นะผมต่อไปก็เป็น
れたことでしょう。
เขาของชอบสวรรค์เมื่อกี้นะครับที่หนใจเมื่อกี้นะ
始祖ユミルの出現から今日に至るまで、どれほどの命が巨人
นี่นะครับผมเป็นเกาะสวรรค์เป็นพวกชาวเกาะสวรรค์นะครับแน่นอนครับผม
に奪われたことでしょう。しかし
เมื่อกี้ก็เป็นแจนแล้วก็อันนี้เป็น หัวโล้นๆนะครับไซตามะนะคนนี้ก็เป็นผู้หญิงที่ชอบกินมันนะครับ อันนี้ก็ใครวะไม่รู้นะครับนี่ผมเมื่อกี้ผู้หญิงที่ชอบกินมัน
平和思想は淘汰
อันนี้มิกาสะนะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ มิกาสะตัดผมสั้นนะครับนี่
始祖の巨人は
บางคนที่เป็นแฟนท่านก็น่าจะรู้อันนี้อามินครับผม สุดยอดนะครับหลังจากที่เขาได้ถือครองพลังชาของเวอร์ทูเขาก็มีความแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะสุดยอดครับผม
あるもの
ท่านกาผม
に奪われました。
มีเรื่องไว้ผมเอ้า แล้วไหนบอกว่าเขาจัดการ ไททันที่เกาะสวรรค์มันหมดแล้วไงทำไม หรือว่าผู้ชายเอเดียมันส่งมาทุกคน งงครับผม นี่นะรีวายนะครับนี่รีวาย แล้วมันอยู่ที่เกาะสวรรค์ไม่ใช่เหรอทุกคน แล้วทำไม รีวายไม่แต่งชุดเหมือนคนอื่นทำไมต้องแต่งชุดเกาะสวรรค์ด้วย
エレン
โอ้โหนี่ซีกนะผมมั่นใจแล้วเป็นซีกนะครับ
イエーガー
นี่เมื่อกี้ไททันเมื่อกี้เอเลนนะครับ
淘汰され、始祖の巨人はパラディ島に住むある者に奪われました。その名はエレン・イ
นี่ครับผมนี่ เป็น ไม่รู้ว่าเป็นนะเนี่ยผมมันชื่อว่าคูเกอร์เอเลนคูเกอร์นะครับไม่รู้ว่าเป็นเอเลนคูเกอร์ป่ะนะ น่าคล้ายนะครับแต่ผมว่าคงจะเป็นเอเลนเยเกอร์นะครับ
エーガー。
นี่ผมอันนี้เป็นเอเลนเยเกอร์นะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้เผื่อใครยังไม่เห็นหน้าเอเลนเยเกอร์นะครับตอนโตนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ท่านอามินนะผมนี่อามินจะนั่งเหรอ
巨人は
ตอนแรกผมนึกว่าจะนั่ง 60 เมตรแล้วเนี่ย
パラディ島に住む
แต่ลืมไปว่าจะนั่ง60 เมตรโดนกินไปแล้วนะครับ
ある者に奪われました。
ก็แค้นอย่างมากผม
その名はエレン・イエーガー。
ไลเนอร์ นนต้องสต็อปไปให้ทันนะครับนี่ครับผมเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยอันนี้มันเฮ้ยริวจะโดนแดกแล้วเหรอ เอ้า อู้ไปแล้วทุกคนริวจะโดนแดกแล้ว สู้ๆเด้ออุ้ย เอ้าอันนี้มันแอนนี่นี่หว่าทุกคน แอนนี่ยังไม่ถูกเปิดผลิตเหรอ โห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  คน อันนี้รีวายเหรอทุกคน ทุกคนไม่โอ้ ไม่นานนะ รีวายเพิ่งตาย เอเลนเยเกอร์ครับผมตอนนี้ มันเคยปรากฏฉากที่ ยูมินนะผม เดี๋ยวเขาเป็นเหมือนสายทางเชื่อมนะครับระหว่างสองเผ่าพันธุ์นะครับ เอเลนเยเกอร์ก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับ
今ここに宣言します。
เอ้ผมไททันลอยฟ้าครับผมไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับผม คือภาคนี้แบบมันจัดเลยนะผมต้องตะโกนเสียงออกมาว่ามันสุดๆไปเลยนะทุกคน
パラディ島
โอ้โหใครวะเนี่ยยังไม่รู้เลย
敵勢力へ
อันนี้ มันใครวะ
宣布告を。
อันนี้มันเบอร์ทูนี่หว่าทุกคน ฉันเกาะนะครับ สู้กับเอเลนเยเกอร์เหรอ โอ้โห อันนี้ไม่รู้ว่าเขาต้องสู้เป็นคนเป็นฉากที่สุดท้ายนะครับเพราะว่าฉากนี้จบปุ๊บเสร็จเลยนะครับไม่ใช่ดิ ภาคนี้จบปุ๊บคือเสร็จเลยนะครับ อันนี้ผมนึกว่าอาจจะเป็น ฉากสุดท้ายที่เขาต่อสู้กันก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ จบครับผม โอ้โหคือแบบ ไททันเนี่ยมันมีอะไรให้ แบบให้ค้นคว้าหลายอย่างมากเลยนะครับโอเค ถ้าใครอยาก spoil ก็ไปดูที่ในช่องนี้นะผมเคยดูอยู่ ว่าช่องไหนนะน่าจะเป็นช่องนี้เอ้ยสรุป นี่ผมอันนี้นะ ภายในนี่ครับวัน10 นาทีอันนี้นะครับ จากช่องอะไรวะ คนนี้เขาก็จะเล่าเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ
โดยเขา
โอเคนะครับคนนี้นะครับ ตามเป็นหน้ากล้องนี้ผมมีคนติดตาม2,000นะครับต้องขอบคุณภาพจากช่องนี้ด้วยนะครับ คือมันจัดเลยนะทุกคนโอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับเอาไว้เจอกัน part หน้านะบ๊ายบาย